สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้อยู่บนเส้นทางของดอยผาฮีนะครับกำลังจะเดินทางไปยังดอยช้าง วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมธรรมชาติสองข้างทาง แล้วก็ชมเส้นทางขึ้นไปยังจุดชมวิวดอยช้างนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวสูงสุดของดอยช้าง ว่าเส้นทางการเดินทางนั้นจะ adventure ขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ ช่วงแรกๆของการเดินทางนี่ถนนหนทางก็ดูดีนะครับ กว้างขวางสวนทางกันได้ไปหนึ่งมาหนึ่ง ก็ชมวิวทิวทัศน์กันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็มาถึงเขตพุทธอุทยานของดอยช้างนะครับ ก็มีป่าไม้เขียวขจีเต็มไปหมดเลยนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ แต่ที่มีมากที่สุดก็เห็นจะเป็นไผ่นะครับ ต้นไผ่ขึ้นที่นี่เป็นจำนวนมาก ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นสถานที่ที่สร้างไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะกราบไหว้กันนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถอยู่ด้วยนะครับ จากจุดนี้เป็นต้นไปทางก็จะแคบแล้วนะครับ คงต้องขับช้าๆ แล้วก็ขับด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าถ้ามีรถสวนทางมาจะสับหลีกกันยังไง ก็หวังว่าการเดินทางในวันนี้จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าไม้ภูเขาธรรมชาติ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็บางช่วงก็อาจจะถ่ายวิดีโอได้ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าแสงแดดส่องเข้ามาไม่ค่อยถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่มไม้อยู่ด้านบนถนน แล้วก็อยู่สองข้างทางถนนตลอดทางเลย ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะถึงจุดสูงสุดของดอยช้าง ตรงนี้เรียกว่าผาเก็บตะวันนะครับ เราก็ไม่ละเลยที่จะเก็บความทรงจำเซลฟี่กันไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับณจุดนี้ วันนี้มากับครอบครัวและญาติๆนะครับ ได้เวลาเดินทางต่อไปยังจุดชมวิวด้านบนกันเลย ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวดอยช้าง มีรถนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ 2-3 คันเท่านั้นเอง เดี๋ยวคงต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ถึงจะถึงจุดชมวิวสูงสุด ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆดอยช้างนะครับ บริเวณที่เป็นลานจอดรถ ถึงแล้วครับ จุดชมวิวสูงสุดของดอยช้าง สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,485 เมตรนะครับ ก็เก็บภาพกันเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศรอบๆ 360 องศากันเลยนะครับ ดอกพญาเสือโคร่งสีชมพูกำลังออกดอกบานสะพรั่ง สวยงามอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยนะครับ มาเชียงรายกันก็อย่าลืมมาเที่ยวจุดชมวิวณจุดนี้ด้วยนะครับ มาชมวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติสวยๆงามๆยิ่งถ้ามาตอนเย็นด้วยแล้ว ผมคิดว่าคงได้ชมพระอาทิตย์ตกแน่เลย แต่วันนี้พวกเรามาช่วงกลางวันนะครับ ก็เลยอดชมพระอาทิตย์ตก แต่ทางขึ้นมายังจุดนี้อาจจะโหดนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าขับด้วยความระมัดระวังก็คงปลอดภัยกันทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับ